ค่ะสวัสดีค่ะ
ใช้มือถือเลย
สวัสดีครับ สวัสดีผู้ดำเนินรายการทั้งสองท่านครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับฟังเสียงชัดเจนนะครับรวมไปถึงท่านที่กำลังติดตามฟังรายการสี่แยกข่าวด้วยนะครับ อากาศที่
ค่ะ
นครพนมตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
โอ้โห ฝนตกตั้งแต่เช้าเลยค่ะท่านผอคะ
ค่ะ
อ๋อครับเหมือนกันเลยนะฮะที่มุกดาหารฝนก็กำลังตกเลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
น่าจะครึ้มๆหลายวันเนาะนะครับบรรยากาศแบบนี้
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เท่าที่ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศเห็นบอกว่าหลายจังหวัดก็ตกแบบนี้ด้วยนะครับ
อืม ค่ะ ต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษเลยนะคะ
ครับเช่นเดียวกันครับ
โดยเฉพาะทีมงานมุกดาหารเนี่ยทราบว่าจัดงานวันเด็กปีนี้ยิ่งใหญ่เลย ต้องดูแลสุขภาพดีๆนะคะท่านผอ
ครับผมขอบคุณมากนะฮะครับคุณภาวินีครับคุณรัชนีนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับถ้าเราพูดถึงวันเด็กเนี่ย จำได้ไหมตอนเด็กๆมีความทรงจำอะไรที่จำอะไรได้บ้าง
อู้น่าจะแบบขึ้นไปเต้นบนเวทีแล้วก็ได้ขนมหรือเปล่า
อ๋อ
ตอบปัญหาชิงรางวัล
เอ้ยพี่รัฐบอกตอบปัญหาชิงรางวัล
อ๋
<chuckles>
นะคะ
อใช่ไหมอันนี้คือความทรงจำตอนเด็กๆใช่ไหมฮะประทับใจจนถึงทุกวันนี้
ใช่ ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เช่นเดียวกันขออนุญาตเล่าให้ฟังนะครับว่าตอนเด็กๆเนี่ยผมก็เคยไป
ค่ะ
เที่ยวงานวันเด็กเนี่ยตอนนั้นน่าจะอยู่ประมาณป .4 ป .5 เนี่ยจำความได้นะเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเป็นเด็กบ้านนอกเนาะเด็กตามชนบทเนี่ย จำได้ว่าต้องตื่นตั้งแต่เช้าๆเลยนะคุณครูก็จะนัดไปขึ้นรถที่โรงเรียนเขาก็จะเหมารถบัสเนี่ยให้เด็กๆไปเที่ยวงาน
อืม
อืม
วันเด็กที่ในเมืองเนี่ยนะครับผมจำได้จนถึงทุกวันนี้นะว่าตัวเองเนี่ย มีความสุขมากแล้วก็ประทับใจได้รับแจกปากกาลูกลื่น
ค่ะ
มันจะออกสีไม่จำสีไม่ได้จะรู้สึกว่ามันสวยมากอะได้รับมาสองด้าม
อืม
แล้วมีดินสอ มียางลบมาด้วยนี่คือความประทับใจว่าเราได้มีโอกาสรับของแจกจากวันเด็กแล้วก็ไปร่วมกิจกรรมไปเล่นสนามเด็กเล่นในเมืองอะนะฮะตรงนี้แหละครับผมว่าในเรื่องของการสร้างความทรงจำดีๆเขาเรียกว่าเป็นภาพจำให้กับเด็กๆเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญที่จะสร้างแรงจูงใจหรือว่าสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กเนี่ยได้มีการพัฒนาความรู้ได้นะครับอย่างที่เราทุกคนรู้กันดีว่าเด็กในวันนี้มีความสำคัญต่ออนาคตของชาตินะครับถ้าหากว่า เด็กในวันนี้ เรามีการสร้างโอกาสให้กับเขาปลูกฝังในสิ่งที่ดีงามไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมในเรื่องของการสร้างความรักความสามัคคีหรือว่าปลูกฝังให้เด็กเนี่ยมีระเบียบวินัยเนี่ยผมก็เชื่อว่าพอเขาโตขึ้นเขาก็จะเป็นเด็กที่ เขาก็โตเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นคนที่เก่งมีคุณภาพนะฮะ มันก็จะเป็นกำลังที่สำคัญของสังคมของประเทศชาติต่อไปได้นะครับตรงนี้เองคือความสำคัญที่เราจะต้องมาช่วยกัน หน่วยงานของ กรมประชาสัมพันธ์เรานะฮะโดยเฉพาะหน่วยงานสื่อหลายๆจังหวัดก็มีการจัดงานวันเด็กแห่งชาติ เช่นเดียวกับที่สวท.มุกดาหารของเรานะครับ ปีนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราไม่เพียงแค่ไปร่วมกับหน่วยงานภาครัฐหรือเอกชนทั่วไปเท่านั้นเราได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดียิ่งเลยนะครับจากทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหาร ก็คืออบจ.นะครับมาร่วมเป็นเขาเรียกว่าเป็นเจ้าภาพหลักจัดงานกับเราด้วยนะครับ ไม่เพียงเท่านั้นยังมีหน่วยงานภาครัฐอื่นๆมีภาคเอกชนมีพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนที่ได้ข่าวว่าปีนี้สวท.มุกดาหารจัดงานวันเด็กต่างก็ดีใจนะฮะเนี่ยตอนนี้ตั้งแต่เช้าเลยมาเนี่ย ไปต้อนรับไปรับของขวัญของรางวัลที่เขาเอามามอบให้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่เป็นความร่วมมือที่เรารู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็ดีใจที่ทุกภาคส่วนในสังคมนี่เห็นความสำคัญของเด็กๆนะครับอาจจะเป็นไปได้ว่าเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเจอเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดใช่ไหมครับก็ไม่มีการจัดงานเนี่ยมันก็ว่างเว้นไปพอมาจากปีนี้มันก็เลยทำให้เกิดความรู้สึกที่หลายภาคส่วนที่เป็นทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนนี่ก็อยากมามีส่วนร่วมในการสนับสนุนการจัดงานเด็กๆเองก็ตั้งหน้าตั้งตารอคอยนะเพราะว่าวันเด็กแห่งชาติเนี่ยวัน
ค่ะ
หนึ่งปีมีเพียงแค่วันเดียวใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ก็จะเป็นวันที่เขาตั้งตารอคอยที่จะมาร่วมงานกันคุณพ่อคุณแม่ก็จะบอกข่าวกันเตรียมพร้อมนะวันเสาร์ที่14มีนาคม วันเสาร์ที่14มกราคมนี้เราต้องไปที่มุกดาหารไปที่สวท.นะครับแล้วทีนี้ที่สวท.มุกดาหารของเราเองเนี่ยก็มีการจัดงานวันเด็กต่อเนื่องมาตลอดในช่วงที่ผ่านมานะฮะก่อนโควิดซึ่งก็เป็นที่รู้จักกันดีแล้วก็ปีนี้เองเราก็ร่วมกับทางอบจ.โดยท่านนายกอบจ.ให้การสนับสนุนไม่เพียงเท่านั้นนะครับเราในฐานะที่เป็นหน่วยสื่อของกรมประชาสัมพันธ์เนี่ยยังได้รับการสนับสนุนจากทางท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดแล้วก็ทางเขต2นะฮะนำโดยท่านผู้อำนวยการดุสิตสิงห์คีรีทางสตท.อุบลนะฮะผอ.ป้อมเนี่ยก็จะมาบูรณาการมาสนับสนุนการจัดงานวันเด็ก ในพื้นที่ของเขต2ของเราเนี่ยมาที่มุกดาหารของเราซึ่งในวันนั้นเห็นว่าจะมีการ ถ่ายทอดมีการนำเสนอผ่านทางช่อง NBT ด้วยนะฮะเราเองก็วางแผนที่จะมีการถ่ายทอดเสียงถ่ายทอดออกทางเพจ Facebook ของสวท.มุกดาหารของเครือข่ายประชาสัมพันธ์ของทาง NBT ด้วยนะครับก็คาดว่าการจัดงานปีนี้จะใหญ่ขึ้นนะครับซึ่งเบื้องต้นของการเตรียมจัดงานนะตอนนี้เราก็เตรียมทั้งเรื่องของสถานที่เตรียมเรื่องของของขวัญของรางวัลที่จะแจกจ่ายให้กับเด็กๆทุกคนนะฮะก็คือใครที่มาที่นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเด็กๆที่มาร่วมงานวันเด็กแห่งชาติที่สวท.มุกดาหารทุกคนจะต้องได้รับของแจกที่เป็นทั้งขนมเป็นทั้ง เขาเรียกอะไรเป็นอุปกรณ์การเรียนเนาะสิ่งเหล่านี้เราแจกให้กับเด็กๆปากกาดินสอแล้วก็เด็กๆมาที่นี่ต้องได้รับอาหารที่กินอิ่มกินอร่อยนะคือเต็มที่เลยนะเด็กๆมาที่นี่นะวันนั้นในวันเสาร์ที่ 14 เนี่ยนะเบื้องต้นได้เรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านจะมาเป็นประธานในพิธีเปิดในช่วงประมาณ 8:30 น.นะหลังจากที่ท่านเปิดแล้วเนี่ยก็จะมีการ มอบเกียรติบัตรให้กับเยาวชนหรือว่าเด็กๆต้นกล้าคุณธรรมเพียงพอวินัยสุจริตจิตอาสากตัญญูของมุกดาหารในจำนวน 25 คนแล้วก็จะมีการมอบรางวัลใหญ่โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจะเป็นผู้มอบให้นะรางวัลใหญ่ทราบไหมครับมีอะไรบ้าง เด็กๆอยากได้อะไร
จักรยานหรือเปล่าคะ
จักรยานถูกต้องครับคุณภาวินีจักรยานแน่นอนครับเราจัดจักรยานเอาไว้นะครับมีทั้งภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยตอนนี้เห็นทางด้านบริษัทโตโยต้าเนี่ยเอาจักรยานมาให้เราแล้ว2
<chuckles> ค่ะ
คันแล้วก็ยังมีหน่วยงานอื่นๆอีกนะฮะเมื่อเช้านี้ไร่ภาคทองก็เอาจักรยานมามอบนะคาดว่าน่าจะมีจักรยานเป็น10 คันนะไม่รวมรางวัลใหญ่ๆรางวัลอื่นๆที่จะมอบให้กับเด็กๆได้มาลุ้นกันนะฮะก็คือทุกคนเนี่ยมีโอกาสที่จะรับรางวัลใหญ่แล้วก็ใครที่มีความสามารถมาแสดงความสามารถในการตอบคำถามมาเล่นเกมเนี่ยก็จะมีโอกาสได้รับของรางวัลมากมายภายในงานนี้นะครับก็เป็นส่วนสำคัญที่เราทุกคนมีความตั้งใจที่จะจัดงานวันเด็กแห่งชาติปีนี้ให้ยิ่งใหญ่เนาะให้เด็กๆนั้นมีความประทับใจแล้วก็มีความสุขนะฮะตามสโลแกนของการจัดงานถ้ามาวันเด็กต้องจำคำอะไรไว้ครับ
คำขวัญวันเด็ก <chuckles>
คำขวัญค่ะ <chuckles>
<laughs> ใช่ ผู้จัดทั้งสองท่านจำได้ไหมคำขวัญวันเด็กที่ท่านนายกให้ปีนี้ว่ายังไงฮะ
โอ้โหรีบเปิดโพยเลยค่ะท่านผอคะ
รีบเปิดก่อนค่ะ <chuckles>
ผมจำได้แล้วฮะจำได้เพราะว่าต้องคอยตอบนะ
ค่ะ
รู้หน้าที่มีวินัยใฝ่ความดีนี่นะท่าน
ค่ะ
ค่ะ
นายกมอบของขวัญวันเด็กประจำปี 2566 มาแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญส่วนหนึ่งเนาะผมก็ไปเห็นที่ทางสำนักข่าวของเราได้มีการเผยแพร่เรื่องของตราสัญลักษณ์วันเด็กแห่งชาติประจำปีนี้เนี่ยก็คือใช้ตราสัญลักษณ์ว่ารอยยิ้มพิมพ์ใจเห็นไหมฮะเด็กยิ้มรอยยิ้มใหญ่ๆสวยงามเนี่ยตรงนี้สื่อความหมายว่าขอให้เด็กๆทุกคนเนี่ยพบเจอแต่ความสุขมีแต่รอยยิ้มตลอดวันเด็กแล้วก็ตลอดปีตลอดไปนะนี่คือส่วนสำคัญอย่างยิ่งเลยถ้าวันนี้เราร่วมกันสร้างรอยยิ้มสร้างความสุขความประทับใจให้กับเด็กเด็กๆก็จะมีความทรงจำมีภาพจำที่ดีติดตัวเขาไปตลอดแล้วก็เขาก็จะได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพมีคุณธรรมต่อไปนะครับก็ช่วงท้ายขออนุญาตนิดนึงครับสำหรับท่านใดที่ฟังรายการอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามีความประสงค์อยากจะร่วมสนับสนุนอาจจะนำของขวัญของรางวัลมามอบหรืออาจจะสนับสนุนเป็นเงินก็ได้ครับเราจะเอาเงินที่ท่านสนับสนุนมาเนี่ยไปซื้ออาหารไปซื้อของขวัญของรางวัลมาสำหรับมอบเป็นรางวัลให้กับเด็กๆที่มาร่วมงานวันเด็กแห่งชาติเพราะวันนั้นมีกิจกรรมการแสดงออกของเด็กๆเนี่ยหลายด้านไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมการให้เด็กได้อ่านข่าวได้ฝึกทักษะอะไรต่างๆผมว่าสนุกแน่นอนเด็กมาที่นี่นะจดเบอร์โทรศัพท์ไว้หน่อยครับ 042 261 2147 นะครับ เบอร์ของสวทมุกดาหาร
ค่ะ
042 261 2147 หรือจะเป็นเบอร์มือถือของผอ.ได้นะครับ 092 246 8560 นะครับ 092 246 8560 ครับ
ค่ะโอ้โหฟังแล้วพี่รัฐบอกอยากพาหลานไปสวทมุกดาหารเลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวจะพาหลานไปเที่ยวค่ะ
มา ต้องมาให้ได้ครับต้องมาให้ได้สนุกแน่นอนครับ
ค่ะ
ค่ะเอา
จัดถึงกี่โมงคะผอ.
ครับงานเราจะเริ่มตั้งแต่8 โมงเช้าเลยครับก็คือตั้งแต่เช้ามาที่นี่เลยตั้งแต่ 7เอาเป็นว่า7
ค่ะ อืม
โมงเช้าไปจนถึงเที่ยงเลยครับ
ค่ะ
ค่ะ
กับกิจกรรมมากมายฮะงานนี้ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะท่านผู้อำนวยการสวทมุกดาหารนะคะ
ว่าที่ร้อยตรีกิตติวรรณมณีล้ำค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โหจัดหนักเลยนะเต็มคาราเบลเลยนะ
เนาะ จัดเต็มคาราเบล <laughs> ค่ะ
<laughs> สำหรับงานวันเด็กที่สวทมุกดาหารฟังแล้วอยากจะพาลูกๆหลานๆไปเลยใช่ไหมคะ
เนาะ อืม
ใครที่อยู่ใกล้ๆก็อย่าพลาดนะท่านผอ.บอกว่าตอนนี้จักรยานเนี่ยไม่ต่ำกว่า10คันแล้วนะคะแล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นเป้าหมายของเด็กๆหลายคนนะจักรยานเนี่ย
ค่ะ ค่ะ แน่นอนค่ะเหมือนที่เราจัดเนาะจักรยานนี่เด็ก
ค่ะ
คือไม่ยังไม่หมดก็ยังไม่กลับนะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นไปเที่ยวงานวันเด็กแห่งชาติกันได้นะคะที่สวทมุกดาหารค่ะสำหรับสวทอื่นๆล่ะในพื้นที่จังหวัดของตัวเองไปเที่ยวได้ที่ไหนบ้างนะคะแต่ละพื้นที่ก็จะมีการจัดกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาตินะคะเพราะฉะนั้นพ่อแม่ผู้ปกครองก็สามารถที่จะ
ค่ะ ค่ะ มุกดาหาร อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ดูกิจกรรมในแต่ละสถานที่ได้แล้วก็พา
ค่ะ พาลูกหลานไป
น้องๆหนูๆไปนะคะเพราะว่าอย่างที่ท่านผอ.พูดถึงเมื่อกี้ดีมากเลยนะเรื่องของความทรงจำวัยเด็กนะคะ
ค่ะ อืมอืม ใช่
เพราะว่าเวลาที่สมมุติเราพาลูกไปงานวันเด็กเขาก็จะจดจำเรื่องราวดีๆแบบนี้ใช่ไหมคะ
อืม อืม
ในการที่จะไปต่อยอดศึกษาหาความรู้
ค่ะ
บางทีเขามาอ่านข่าวกับสวท
ค่ะ
เผื่อในอนาคตเขาอยากมาเป็นนักข่าว
เป็นนักข่าวหรือว่าเป็นผู้ประกาศได้อืม
เป็นผู้ประกาศ มาจัดรายการเป็นดีเจพี่รัฐดีเจน้องพรนะคะเพราะฉะนั้นพาเด็กๆไปเที่ยวงานวันเด็กกันนะคะ14
ค่ะ ค่ะ อืม
มกราคม 2566 ค่ะ
ค่ะ